มีพลังเล่นแล้วเนี่ย นั่น เล่นแล้ว ฮะ นะครับ มา เล่นไป พลังกลับคืนมาแล้ว อุ้ย ตกนะ ตกนะ ตก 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 นั่นน่ะ
ตกลงนี่ก็อยู่ยาว
เอาอีกแล้ว
อยู่ยาวเลยบัดนี้
เอาอีกแล้ว
เออ
อย่าถึงมาเด้อ เอาไปได้เด้อ ตกหายเด้อ อย่าถึงมา อย่าถึงมา หาย เอาไปได้รถ
รถจะตกคนเลยนะ
มันสิตก ยายลำบาก ยายเอาเด้
คุณไม่ลงสองคุณเอาบ่ได้เด้
เอาบ่ได้เด้อลูก โอ้ย ยายเอาให้บ่ได้เด้ มา มา
มา มา มา มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เรากินข้าวต้มดีกว่า
มัม มัม มัมข้าวต้มเปล่า เอ๊ะ
เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็ลากมาดอก ไป คนละถ้วย ที่ไปอายหยัง บ่ต้องอายลูก
พลังดื้อมากลับมาอีกแล้ว หายแล้วครับผม เลิกเล่น เล่น เล่น เล่นแล้ว เล่นแล้ว นาน เห็นไหม
เออ เอ้ย ไม่ต้องอายไปเลย หยิบเลย ก็ไม่หวง
<laughs> โอเค โอเคครับ
แต่ว่าไปหยิบเอาเถอะ